ใน Sumrit's Way คลิปนี้ ผมจะมาเล่าถึงประวัติศาสตร์การจับมือกันครั้งสำคัญ ระหว่าง Toyota และ Tesla ก่อนที่จะแตกหักกันภายหลัง สวัสดีครับ ผมสัมฤทธิ์สิทธิวรานุวงศ์ ผมเป็นคนหนึ่งที่มีความสนใจในเรื่องธุรกิจ พลังงานโซลาร์แล้วก็รถยนต์ EV ครับ และด้วยการที่มีbackground การเป็นวิศวกรมาก่อน จนกระทั่งได้มาคลุกคลีในธุรกิจด้านนี้ จึงทำให้รู้สึกว่านวัตกรรมเทคโนโลยีเรื่องนี้เนี่ยนะครับ มีเรื่องที่น่าสนใจ จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง จึงเป็นที่มาของช่อง Sumrit's Way ที่ที่เราจะได้มาแลกเปลี่ยนพูดคุย มาถกกัน ในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องพลังงานโซลาร์ธุรกิจ และก็รถยนต์ EV ครับ ใน Sumrit's Way คลิปนี้ ผมจะมาเล่าถึงประวัติศาสตร์การจับมือกันครั้งสำคัญ ระหว่าง Toyota และ Tesla ในปี สองพันสิบ ก่อนที่จะแตกหักกันภายหลัง รวมถึงเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมยักษ์ใหญ่อย่าง Toyota ถึงได้เสียตำแหน่งอันดับหนึ่งในแง่ของ valuation ให้กับทาง Tesla และหากทาง Toyota ไม่กลับตัวให้ทัน อะไรจะเกิดขึ้นกับยักษ์ใหญ่เจ้านี้ ทั้งหมดรออยู่ในคลิปนี้แล้วครับ ก่อนอื่นผมขอพาทุกท่านย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสาม นั้น Toyota ได้พัฒนารถยนต์รุ่นหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่า RAV four EV ซึ่งถือเป็นรถยนต์ EV คันแรก ที่สร้างหลังจากรถยนต์ Toyota Prius ที่เป็นรถยนต์ไฮบริดและสร้างชื่อเสียงให้กับ Toyota อย่างมากในขณะนั้น RAV four EV แล่นได้ไกลสุดที่ระยะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตร โดยรุ่นแรกนี้ออกจำหน่ายให้กับคนทั่วไปซื้อเพียงแค่ เจ็ด เดือน และจำกัดขอบเขตการจำหน่ายเพียงแค่ในพื้นที่แคลิฟอร์เนียเท่านั้น ยอดขายของ RAV four EV ซึ่งถือเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเต็มตัวรุ่นแรกของ Toyota นั้นอยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย คัน เรียกได้ว่า Toyota นั้นสนใจและพัฒนารถยนต์ EV มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้ว แต่อาจจะเป็นเพราะความที่มาก่อนกาล อาจทำให้ผลลัพธ์ในแง่ยอดขายก็ไม่ได้ดีมาก เรียกได้ว่า Toyota ขาดทุนจากรถยนต์ RAV four EV รุ่นแรกนี้ด้วยซ้ำ Fast forward มาที่ปี สองพัน ถึง สองพันสิบ ในทศวรรษนี้นั้นเป็นช่วงยุคที่อุตสาหกรรมยานยนต์อยู่บนทางสองแพร่ง ตอนนั้นเนี่ยนะครับอุตสาหกรรมยานยนต์จะเน้นการผลิตรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเป็นหลัก แต่ขณะเดียวกันก็เริ่มผลิตรถยนต์ไฮบริดที่เป็นลูกผสมระหว่างน้ำมันแล้วก็ไฟฟ้าออกมามากขึ้น และจุดนี้เองนะครับที่มีการเริ่มคาดการณ์กันว่า แล้วต่อไปในอนาคตเนี่ยอุตสาหกรรมยานยนต์จะเดินไปทางไหน มากกว่ากันระหว่างการไปเป็น EV หรือรถไฟฟ้าเต็มตัว หรือการเดินไปสู่ไฮโดรเจน หรือแม้กระทั่งการเดินไปสู่ EV ก่อนเป็นทางผ่านไปสู่ไฮโดรเจน เป็นต้นนะครับ ลองทายสิครับว่า Toyota เชื่อมั่นในทิศทางไหน ใช่แล้วครับ Toyota โน้มเอียงไปในทางไฮโดรเจนเป็นหลัก และนั่นน่าจะเป็นคำอธิบายที่ว่าทำไม Toyota ถึงได้เคลื่อนตัวช้าเหลือเกินบนเส้นทาง EV จริงๆแล้วเมื่อเวลาผ่านไป เราก็ได้ทราบกันดีว่า Toyota นั้นเลือกที่จะเชื่อมั่นในเทคโนโลยีของไฮโดรเจนเป็นหลัก และมองว่านั่นคืออนาคต แต่ก่อนที่ Toyota จะเปิดเผยอย่างเต็มขั้นถึงความเชื่อมั่นที่มีต่อไฮโดรเจนนั้น ณ จุดหนึ่งในปี สองพันสิบ Toyota ก็เคยแหย่ขาเข้าไปสู่ห่วงโซ่ของ EV มาก่อน นะครับ และได้เลือกที่จะร่วมมือกับบริษัทสตาร์ทอัพเล็กๆ ณ ขณะนั้นอย่าง Tesla Motors เพื่อพัฒนารถยนต์รุ่น RAV4 EV Generation ที่ สอง ออกมาในครึ่งปีหลังของปี สองพันสิบสอง และโดยจำหน่ายอย่างจำกัดในรัฐแคลิฟอร์เนียเท่านั้น RAV4 EV Generation ที่ สอง แล่นได้ระยะทางเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลเมตร และทำยอดขายได้ราวๆ สองพันห้าร้อย คัน ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ประทับใจอะไรใดๆสำหรับยักษ์ใหญ่อย่าง Toyota นะครับ ที่มียอดขายณขณะนั้นเนี่ยอาจจะราวๆ แปด ล้านถึง สิบ ล้านคันต่อปี กระนั้น Toyota ก็ได้ร่วมลงทุนใน Tesla ในมูลค่าราว ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และถือหุ้นอยู่ราว สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนว่าในการจับมือกันนั้น ทาง Tesla ก็ได้โน้ตฮาวในการผลิตรถยนต์จาก Toyota ในขณะเดียวกัน Toyota ก็ได้รับโน้ตฮาวในเรื่องของระบบแบตเตอรี่ และระบบส่งกำลังหรือ Powertrain จากทาง Tesla อย่างไรก็ตาม เนื่องจาก สอง บริษัทนี้มีวัฒนธรรมองค์กรที่แตกต่างกันมาก และในที่สุดก็มีความไม่ลงรอยกันเกิดขึ้น จน Toyota เลือกที่จะถอนหุ้นทั้งหมดออกจาก Tesla ในปี สองพันสิบหก หาก Toyota ไม่ขายหุ้นใน Tesla ในวันนั้น หุ้นนั้นจะมีมูลค่าเท่าไหร่ทราบไหมครับ ราวเกือบ เก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือขึ้นมาเกือบ สองร้อย เท่านั่นเองครับ นี่น่าจะนับได้ว่าเป็นก้าวแรกที่ Toyota พลาดพลั้งให้พวกเราเห็นอย่างชัดเจน ย้อนกลับไปหลังจากขายหุ้น Tesla และแยกทางกันแบบตัวใครตัวมันแล้ว Toyota ก็ได้ประกาศว่าบริษัทมองว่าเทคโนโลยีไฮโดรเจนนั้นถือเป็นอนาคต อะไรทำให้ Toyota เชื่อมั่นในไฮโดรเจนขนาดนั้น คำตอบที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือ Toyota รู้สึกได้ว่าถ้าอุตสาหกรรมรถยนต์หันไปทางไฮโดรเจน ความถนัดของ Toyota จะยังเป็นประโยชน์อยู่ ต้องอธิบายก่อนว่ารถยนต์ EV หรือรถยนต์ไฟฟ้าแบบเต็มขั้นนั้น องค์ประกอบสำคัญที่สุดของมันก็คือแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง ซึ่งก็มีสัดส่วนต้นทุนที่สูงมากต่อต้นทุนรวมรถยนต์หนึ่งคัน โดย Toyota นั่นเองก็ไม่ได้มี expertise อะไรเป็นพิเศษเกี่ยวกับแบตเตอรี่นี้ จริงอยู่ที่อาจจะเคยทำรถยนต์ไฮบริดมาก่อน แต่ขนาดของแบตเตอรี่นั้นก็เล็กมากเมื่อเทียบกับรถยนต์ EV ที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน ในขณะที่รถยนต์น้ำมันนั้นมีองค์ประกอบที่ซับซ้อนและมีชิ้นส่วนที่เต็มไปหมด ซึ่ง Toyota นั้นก็มีความถนัดในการจัดการกับความซับซ้อนแบบดั้งเดิมนี้อยู่แล้ว หลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า Toyota Production System หรือระบบการผลิตแบบ Toyota มาก่อน ซึ่งระบบการผลิตเช่นนี้นะครับกลายเป็นแม่แบบในการผลิตสินค้าอะไรก็ตามในโลกนี้ไปแล้ว นะครับซึ่งก็มาจากการที่ Toyota เนี่ยสามารถที่จะจัดการกับ supply chain ที่มีความซับซ้อนอย่างรถยนต์น้ำมันนั่นเองนะครับแต่เมื่อมาเป็นรถยนต์ EV แล้วความซับซ้อนเหล่านั้นก็จะหายไปเพราะรถยนต์ EV สามารถยุบชิ้นส่วนจำนวนมากแล้วเหลือไปเพียงแค่แบตเตอรี่ก้อนเดียวเท่านั้นเองแล้วก็กลายเป็นรถที่สามารถจะวิ่งได้ operate ได้เหมือนรถน้ำมันคันหนึ่งดังนั้นถ้า Toyota ยอมรับแบตเตอรี่นั่นก็เท่ากับว่าความถนัดที่เคยมีมาแล้วทำให้ Toyota ได้เปรียบนั้นจะหายไป แล้วก็ทำให้ Tesla หรือบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าอื่นๆนั้นขึ้นมาได้เปรียบแทนแต่ถ้าหาก Toyota หันไปทางเทคโนโลยีไฮโดรเจน ไฮโดรเจนนั้นมีความซับซ้อนคล้ายรถยนต์น้ำมันประมาณหนึ่ง ไฮโดรเจนไม่ได้เรียบง่ายเหมือนรถยนต์ไฟฟ้า ถึงแม้จะมีมอเตอร์ไฟฟ้าก็จริง แต่ก็มีแบตเตอรี่ประมาณหนึ่ง แล้วก็มีถังเก็บที่คล้ายกับถังเก็บน้ำมันแต่ไปเก็บไฮโดรเจนแทน แล้วก็เอาก๊าซไฮโดรเจนที่เก็บนั้นมาผ่านกระบวนการในอุปกรณ์ที่เรียกว่า fuel cell ใน fuel cell นั้น ก็จะมีการเปลี่ยนพลังงานเคมีจากก๊าซไฮโดรเจน ให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วไฟฟ้านั้นก็ค่อยไปขับเคลื่อนมอเตอร์อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีไฮโดรเจนนั้นมีความซับซ้อนของรถยนต์อยู่เหมือนเดิม ความซับซ้อนเหล่านี้แหละครับที่จะทำให้โตโยต้านั้นได้เปรียบแถมยังเป็นผลดีต่อ supply chain ของโตโยต้าเช่นผู้ผลิตดั้งเดิมและ dealer ต่างๆนั่นเองอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เราได้เห็นว่าโตโยต้านั้นเลือกไปทางไฮโดรเจนแทนที่จะเป็น EV นอกจากนั้นก็ยังพยายามโน้มน้าวสุดตัวนะครับเพื่อให้โลกยานยนต์เนี่ยมุ่งไปทางไฮโดรเจนแทนที่จะเป็น EV แต่ทิศทางของโลกก็ได้เปลี่ยนไปแล้วและตอนนี้ภาพก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆว่า EV คือทิศทางที่ผู้บริโภคต้องการ จากยอดขายของ EV ที่เติบโตก้าวกระโดดในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาก็คงพิสูจน์ได้เป็นอย่างดีครับตอนนี้มูลค่าบริษัทของ Tesla ก็ได้แซงหน้า Toyota ไปไกลแล้วและทิศทางของอุตสาหกรรมยานยนต์ก็ชัดเจนว่าจะมุ่งไปสู่ทิศทางของ EV และแนวคิดของเทคโนโลยีไฮโดรเจนนั้นก็ยังคงถูกทิ้งไว้ข้างหลังจะบอกว่าทิ้งไว้เป็นอนาคตก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่า ถ้า Toyota ไม่อยากตกขบวนและกลายเป็นบริษัทที่ตกยุคอย่างโกดักหรือโนเกีย Toyota ก็คงต้องปรับตัวครั้งใหญ่โดยเปลี่ยนจากที่ตัวเองเคยเชื่อมั่นอย่างไฮโดรเจน มุ่งมาสู่ทาง EV แทน ซึ่งสำหรับแฟนคลับของ Toyota คงแอบใจชื้นกันอยู่บ้างแล้วใช่ไหมครับที่เห็นว่า Toyota นั้นเริ่มปล่อยรถยนต์ Full EV กันออกมาแล้ว การปรับตัวครั้งนี้นั้นก็อาจจะทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Toyota รู้สึกกระอักกระอ่วนนิดหน่อย นะครับเพราะต้องมาวิ่งไล่ตามหลังหลายบริษัทเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัท Tesla ที่ถือเป็นเบอร์หนึ่งในตลาด EV วันนี้อย่างชัดเจน แต่ถึงจะกระอักกระอ่วนอย่างไรก็ตาม Toyota ก็คงต้องยอมปรับตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ปรับช้าดีกว่าไม่ปรับ เปลี่ยนเองก่อนดีกว่าถูกบังคับให้เปลี่ยนภายหลัง จริงไหมครับ เพราะการถูกบังคับให้เปลี่ยนภายหลังนั้น มีความเสี่ยงสูงมากที่จะเปลี่ยนไม่ได้ หรือเพื่อนๆมีความเห็นกันว่าอย่างไร รบกวนช่วยคอมเมนต์กันในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่อง Sumrit's Way คงต้องขอลาไปก่อน และหากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ รบกวนกด subscribe และกดปุ่มกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ รวมถึงฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ติดตามเรื่องราวของพลังงาน ธุรกิจ และรถยนต์ EV กันได้ทุกสัปดาห์ในช่อง Sumrit's Way Channel แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ